ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มาตามสัญญาเนาะที่สิมาเล่าเรื่องสู่ฟังนะคะมื้อนี้ก็ถือโอกาสเนาะได้มาคุยกันข้างนอกอีกนะคะ รับบรรยากาศในจักหน้อยนะคะ แสงแดดกำลังมา แว่นตาบ่ใส่ใส่หมวกเอามื้อนี้ เพราะหยังเดี๋ยวมันสิได้ยีตาหลายนะคะ ทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ หนาวในจักหน้อยนะคะกะองศาบ่หลายคือเก่าแต่หากอยากออกมาเพื่อสิรับแสงแดดนะคะ แล้วก็มาฟังเสียงนกนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ละชีวิตประจำวัน ของสาวสว่างกับการเฮ็ดงาน การที่เฮาอยู่บ้านก็อยู่ได้เป็นบ่เป็นกิจจะแน่จักเที่ยดอกค่ะนะคะก็ใช้ชีวิตของเฮาไปเรื่อยๆเนาะ มาสิมาเล่าเรื่องอันของพ่อลุงให้ฟังเนาะค่ะ คนที่เสียชีวิตไปแล้วก็เฮ็ดพินัยกรรมไว้ให้น้องผู้สุดท้ายนั่น ให้ฟังนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ คือมันบ่ตกบ่แตกจักเทื่อเนาะค่ะก็เลยได้รับรู้ตอนที่ ไปร่วมงานของแม่ป้านั่นล่ะนะคะ50 ปีแต่งงานนั่นล่ะ ก็เลยได้รู้ว่า เรื่องราวมันเป็นจั่งใดกันแน่นักน้องนี่นะคะ แฟนก็เป็นคนมาขยายความหลายกว่าเก่าให้รู้จักเนาะค่ะว่ามันเกิดอิหยังขึ้นนั่นเอง เอาสิเกริ่นเรื่องตั้งแต่เขาเจ้ายังมีชีวิตอยู่นะคะ เว้าก็เว้าโลดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเรื่องราวทุกอย่างเนาะมันก็บ่แม่นของเฮานะคะ แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มุ้ยอยากจะให้ทุกคนนะคะ คนที่มีครอบครัวเนาะค่ะ แล้วก็มีลูกมีเต้านะคะ โดยเฉพาะเฮามีญาติมีพี่น้องที่ฮักกันแบบแน่นแฟ้นอีหลีนะคะ นี่ต้องได้ฟังกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จูงใจเฮาได้เข้าใจหลายเรื่องอีหลีนะคะ เอา กะตั้งแต่เก่าแต่กี้เนาะเขาเจ้าก็เป็นครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่มีความสุขแฮงที่สุดเลยล่ะค่ะ กะมีลูกสาวผู้หนึ่งเนาะค่ะ โดยเฉพาะ <coughs> ช่วงที่เขาเจ้ามีลูกสาวน่ะก็อายุอานาก็หลายแล้วนะคะ ลูกสาวนี่ก็สิประมาณอยู่13 ขวบ แต่ก็สิใหญ่กว่ามานี่อยู่ประมาณ 4-5 ปีนะคะแตกต่างกันเนาะก็ได้เอิ้นกันว่าเอื้อยยุ่นนะ กับวันมานิกนั่นเองเนาะค่ะกับแฟนมุยเนาะ บาดนี้ มีจู่ๆมื้อหนึ่งก็มีแบบว่า ครอบครัวทางหมู่นะคะ เขามา โทรเขาเพื่อที่สิเขามายามกันนั่นล่ะค่ะนะคะ กับลุงกับป้ากับครอบครัวเขาเจ้านั่นล่ะ เขามาระบาดนี่ก็ปล่อยให้เขาเด็กน้อยเนาะค่ะ เขาสนิทกันอยู่แล้ว แล้วก็ออกปล่อยเด็กน้อยออกไปเล่นอยู่สวนนะคะ ก็คือจั่ง ครอบครัวทุกๆครอบครัวล่ะค่ะนะคะ ถ้ามีลูกมีเต้ารู้จักมักจี่กันก็สิปล่อยให้ลูกเต้าไปเล่นนำกันนะคะ ไปมาหาสู่กันแบบสบายๆเนาะค่ะ กับพ่อแม่ก็สังสรรค์กันอยู่ในบ้านเนาะค่ะ แล้วบาดนี้ ก็ช่วงคล้อยบ่ายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เด็กน้อยมันก็ออกไปเล่นกันทางนอกบ้าน ผู้พ่อผู้แม่น่ะก็พากัน ดื่มสังสรรค์กันอยู่ในเฮือน แล้วจู่ๆเด็กน้อยมันก็สิมีการทะเลาะกันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ดึงกระฉุกหุกหากกันอีหยังสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วบาดนี้ด้วยความที่เด็กน้อยผู้ชายเนาะค่ะ มันก็ มีแฮงฮึดหลายเนาะค่ะกว่าผู้หญิงอีกเนาะค่ะ ผู้หญิงนั่นก็ย่างหนีแล้วนะคะ ก็จั่งใดเด็กน้อยก็ถือเหล็กอยู่ในสนามนั่นล่ะ ในสนามเล่นนั่นล่ะทุกคน ในสวนนะคะ มันก็สิเป็นเหล็กแบบคือจั่งว่ามันจากเศษเหล็กจาก คือจั่งราวตากผ้าอันใดนี่ล่ะหมู่เจ้า แบบคือเหวี่ยงสุดแรงเลยนะ จิ้มเข้าหมู่เจ้า จิ้มเข้ากลางหน้าผากเลย กลางหน้าผากทะลุไปท้ายทอย ผู้หญิงนั่นก็ล้มกับหม่องเลย หายใจพะงาบพะงาบก็ไปเลย ผู้แม่มองเห็นบาด ผู้แม่น่ะอยู่ในเฮือนน่ะ เห็นฮ้องก๊ากแล่นมาเอาลูกบาดหมู่เจ้า เลือดก็กระฉูดเต็มหน้าลาว นั่นสิ่งที่ผู้พ่อเขาได้ต่อยอดมาให้ฟังเนาะค่ะ ตอนที่เขาเจ้ายังสติสตังค์ยังครบถ้วนอยู่ แฟนมุ้ยก็ได้รับรู้ในลักษณะนั้น แล่นมาเอาลูกละบาดนี้แม่นั่นสวอย สวอยอยู่ 5 ถึง 10 เทื่อหมู่เจ้า คิดเบิ่งเอาว่าความรู้สึกตรงนั้นนะคะ ถ้าเกิดอาการสูญเสียอย่างกระชั้นชิดน่ะ หมู่เจ้าสิอยู่จั่งใดนะคะ มุ้ยถึงก็ได้เข้าใจเลย ก็ได้จัดพิธีเรียบร้อย งานศพงานศพเขาเจ้าก็จัดเรียบร้อยแล้วนะคะ บาดนี้ผู้พ่อกับผู้เมียนั่น คือทั้งแค้นฝังอกเลยนะคะ เพราะว่าลูกก็พวมตาแพง บอกง่ายๆ ลูกกำลังสิเป็นสาวเนาะหมู่เจ้า แตกสาวใหม่ เอ้า เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะบาดนี้ เป็นแก้วตาดวงใจของพ่อกับแม่พร้อม นี่มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮาได้ฟังแล้ว ขนาดเฮาเป็นคนทอดที่เท่าใดแล้วฟังนะหมู่เจ้า เอ้า ก็ยังรู้สึกอันแบบว่า โอ้ย เศร้าไปนำเลยนะคะ ผู้เมียนั่น คิดเบิ่งว่าด้วยความที่ฮักลูกแฮงเนาะ อยากสิไปตามลูกเลยนะคะ หาพวกคือจั่งเป็นยาไฮเตอร์นี่ล่ะหมู่เจ้า พยายามฆ่าเจ้าของให้ตายไปเลย บ่อยากอยู่ในโลกนี้ นะคะ ผู้พ่อนั่นกินเหล้าเมาคู่มื้อคู่มื้อ ผู้เมียนั่น ผู้ผัวไปเฮ็ดงานแม่นบ่ ก่อนสิกลับคืนมาบ้านก็กินเหล้าเมาตั้งแต่ ก่อนสิกลับเข้ามาเลยนะคะ ก็เมาแอเมาแอนกลับคืนมา มาเห็นเมียนอนนั่น น้ำลายฟูมปากอยู่ ไคแน่แต่เอิ้นแอมบูแลนซ์ทันนะคะ เว้าง่ายโลด ก็ได้ขนกันไปล้างท้องล้างไส้อยู่โรงพยาบาล หมอเขาก็รู้ทั้งรู้นะคะ ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนาะในครอบครัวนั้น เขาก็เข้าใจ เขาก็เลยว่าพยายามเบิ่งดูแลกันและกันเด้อหั้นนะ บอกเฒ่าสองเฒ่าเบิ่งกัน ผู้ผัวก็อกหักเนาะ ผู้เมียก็อกหักหมู่เจ้า สองคนเป็นโรคซึมเศร้า ต่างฝ่ายต่างหาทางพยายามฆ่าเจ้าของตาย แต่เวลาสิเฮ็ดแต่ละเทื่อนี่ก็คืออดใจบ่ได้ ก็คิดฮอดลูก เพราะว่าการตายสิมาเยือนแต่ละเทื่อนี่ก็ลำบากใจหลายเทื่อนะคะ เห็นเวลาเจ้าของสิใจขาดนะ เขาเจ้าว่าจั่งซี้เนาะ เวลาเห็นเจ้าของสิใจขาดแล้วน่ะ คิดพ้อลูก คิดพ้อลูกก็โดดลงมาไห้ สิผูกคอเจ้าของตายนี่ก็โดดลงจากกันเก้าอี้ลงมานั่งไห้นะคะ นั่นคือสิ่งที่เฮ็ดบ่ได้เลย เฮ็ดบ่ได้ละบาดนี้ ผู้เมียนั่นเป็นโรคซึมเศร้าแล้วบ่พอเนาะ โรคหัวใจก็มา หนักๆเลยก็คือโรคมะเร็งนะคะ มายามลาว ลาวก็อยู่ต่อชีวิตบ่โดนนะคะ ทุกคนก็ได้เสียชีวิตไปนั่นเองเนาะค่ะ ทางเมีย บาดเจ็บหนักหมู่เจ้า ภายในระยะสั้นๆเนาะค่ะ ประมาณ 5 ถึง 6 ปีเท่านั้นก็มาเสียเมียคนที่ฮักไป เจ้าของก็อยู่บ่ได้ละบาด กินเหล้าหนักกว่าเก่า ข้าวกับน้ำนี่บ่ต้องถามถึง แฮ่งบ่ใกล้เอาซะเลย นี่ชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะ ที่ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วมาเจอเรื่องจั่งซี้ เจ้านะ คิดเบิ่งเอาก็แล้วกันเนาะ เป็นหยังหมวยอังดึงเรื่องตัวนี้ขึ้นมาเล่าให้ยาวซะเหลือเกิน เพราะว่าหนึ่งนะคะ ถึงเฮาจะเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ เป็นพ่อเป็นแม่ส่งต่อลูกที่มีความรักที่ดีที่สุดอยู่ก็จริง แต่เฮาบ่ได้รู้จักนิสัยเด็กน้อย นี่เฮาควรระวังนะคะ ระวังดีๆเลยล่ะ เพราะหยังเวลาเขาไปพ้อกันกับอันเด็กน้อยทั่วๆไปเนี่ย มันไปเล่นกันรุนแรงมานี่ มันเอาอิหยังบ่ได้หมู่เจ้า สองครอบครัวนั่นเบิ่งหน้ากันบ่ติดเลย สิมาขอโทษขอโพยจั่งใดมันก็แทนคุณบ่ได้แม่นบ่ค่ะ เพราะว่าอันลูกเขาก็ได้เสียไปเรียบร้อยล่ะ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะนะคะ นี่ล่ะสิ่งที่แบบว่าลาวเสียใจหนักแฮง ลาวก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ลาวก็ถ้าบ่กินให้เหล้าให้เมา ลาวก็ว่าข้อยก็ยังเห็นหน้าตาแม่ เห็นหน้าตาแม่กับลูกอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ ก็หลอนอยู่ตลอดเวลาทำนองนั้นเนาะ เพิ่นบอกจั่งซี้ เพิ่นก็เลยต้องกินเหล้าอยู่ตลอดเวลา คิดเบิ่งว่า อันผู้หลานไปยามนะคะ กับอันยายอยู่เฮือนนี่ล่ะไปยาม ไปเห็นสภาพหมู่เจ้า รับบ่ได้คือกัน มีแต่ขวดเหล้า ขวดเหล้ากับเบียร์ ยกลังไว้เลยนะคะ เป็น 20 ลัง 30 ลัง บ่ต้องถามถึง นั่นคือชีวิตของลาว ลาวจมปลักกับเรื่องนั้นมาโดยตลอด จนกระทั่งมื้อที่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มันบ่ไหวแล้ว กินข้าวกินบ่ได้แม่นบ่ล่ะบาดนี้ มันก็เทิงมาออกเบิดทุกอย่างนะคะ เลือดไหลออกจากจมูกละบาดนี้ เป็นฮากทุกอย่างออกมา เขาก็เลยหามโตลง ส่งโรงพยาบาล และในเวลาเดียวกันเนาะ ลาวก็อายุอัน 60 กว่า 70 กว่าแล้วนะคะ ที่แบบต้องครุ่นคิดอยู่จั่งซั้นอยู่ตลอดเนาะ เขาก็เลยให้ไปอยู่ เว้าง่ายๆโลด กลับไปอยู่โรงพยาบาลคนชราเลยนะคะ ตรงๆเลย เอาตรงนั้นโลด ไปบ้านพักมันบ่แม่นบ้านพักเนาะ มันเป็นโรงบาลบาดนี้ คือคนจิตบ่ดีแล้วทำนองนั้นเนาะค่ะ แต่ที่ไหนได้มันบ่แม่น เพราะว่าลาวรับสภาพตรงนั้นบ่ได้อีหลี ลาวก็เลยต้องได้ยอมไปนะคะ บาดนี้กรณีนั้นนะคะ เกิดขึ้นแล้ว บ้านก็ต้องได้ขายนะคะ มีสมบัติพัสถานอิหยังก็ต้องขายเบิด เพื่อหยัง เพื่อสิเอาเงินส่วนนั้นไปรักษาเจ้าของหมู่เจ้า แล้วก็ต้องได้ตัดสินใจนะคะ ขายบ้านที่เป็นที่รักแห่งแรกนะคะ ที่อยู่กับเมียกับลูกโดยที่มีความสุขมาโดยตลอด ลาวก็ไห้คือเก่านะคะ นั่งไห้ เพื่อหยัง เพื่อว่าบ้านนั่นก็เป็นความทรงจำที่ดีของลาวแม่นบ่ กรณีนี้ก็เฮ็ดให้ลาวช้ำใจโดนเติบ แต่ก็ต้องตัดใจ เพราะว่าเจ้าของเป็นหนักเอาการแล้วเด้ เฮ็ดจั่งใดได้นะคะ แล้วบาดนี้ ช่วงระยะเวลาที่ลาวไปอยู่บ้านพักน่ะ <coughs> ลาวก็ซ่อยเหลือตัวเองบ่ได้ เทิงเสื้อผ้าหน้าแพร ความทรงจำก็เลอะๆเลือนๆ เริ่มเป็นแล้วเด้บาดนี้ ของกินเหล้ากินยาหลายหมู่เจ้า มันก็มีสมองคลาดเคลื่อนไปล่ะ อะ ก็เฮ็ดหยัง ได้ถามนะคะ ที่แรกถามน้องชายสองคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ อ้ายใหญ่ไปเลยเด้ คือพ่อของมานิกนี่ล่ะค่ะ อ้ายใหญ่น่ะเสียแต่โดนแล้วเนาะค่ะ ก่อนที่ บ่แม่นว่าเสียแต่โดน ก็คือในช่วงนั้นมุ้ยก็บ่แน่ใจว่าผู้ใดไปก่อนไผนะคะ แล้วบาดนี้ก็เลยตัดสินใจเนาะ ก็เลยถามทั้งสองฝ่าย ผู้น้องชายกลางว่า โอ๊ย ข้อยมาบ่ได้เด้ เพราะว่าข้อยไปกลับรถนั่นน่ะ มันต้องใช้ระยะทางไกล ไปกลับน่ะมัน 6 ชั่วโมง ข้อยเมื่อยขับรถน่ะนะ ก็ต้องให้น้องชายผู้หล้านะคะ กับเมียดูแล บาดน้องด้วยความที่ เว้าง่ายๆโลด หมู่เจ้า นี่คือสิ่งที่สำคัญเลยนะ ที่มุ้ยสิเว้าคักโลด คำว่าครอบครัวนะคะ แล้วก็พี่น้องที่คลานตามกันออกมา สิดีสิชั่วปานใดก็ฮักแพงกันอยู่ก็จริง แต่ถึงสถาบันเรื่องเงินเข้ามาปุ๊บนี่ แตกคอกันปั๊บเลย นี่ละเรื่องนี่ละหมู่เจ้า บาดนี้สิไปบอกน้องชายเนาะว่าให้มาเบิ่งดูแลกัน เงินนั่นก็ถอนให้อยู่ตลอดอยู่ก็จริง แต่ว่าหากบาดน้องชายบ่ไหวเนาะค่ะ เพราะว่าความโลภมันเข้าตาเด้ทุกคน ไปรักษากันอยู่จั่งซั้นอยู่คู่มื้อคู่มื้อเนาะ ไปเบิ่งดูแลกัน เสื้อผ้าหน้าแพร ข้าวของซื้อให้กัน แม่นบ่ล่ะ ผู้น้องนี่ก็หวังว่าอ้ายสิเฮ็ดอิหยังให้สักอย่างแม่นบ่ ก็บ่เฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งว่าซั่นว่าไปยามกันจั่งซี้ล่ะ ก็ได้คุยเลยได้บอกอ้ายไว้เลยว่า ถ้ามึงสิให้กูมาเฮ็ดให้มึงปานเนี่ยมึงต้องโอนมรดกให้กูเบิดเด้ เว้าจั่งซี้เลยเด้หมู่เจ้า นี่คือความที่แบบว่าทางน้องอยากละเด้ความอยากมันเข้าตาละเงินมันเห็นเบิดทุกบาททุกสตางค์เนาะทุกคน เอาหลังจากที่ แบบว่าเจ็บเป็นเย็นอุ่นสมองเล่าเลอะเลอะเลื่อนแล้ว ทางหมอเขาก็แบบว่าบอกให้ทางโตเจ้าของทรัพย์สมบัตินั่น ให้รู้ตัวไว้ว่ามันเป็นในกรณีแล้ว ให้เจ้าเซ็นกระดาษให้ผู้ใดที่แบบว่าเป็นครอบครัวเจ้านี่รับรู้แล้วก็มาเบิ่งสิทธิตรงนี้เด้อทำนองนี้เนาะค่ะ เราก็ต้องได้จำใจที่จะต้องเฮ็ดจั่งซั้นนะคะ แล้วบาดนี้ ผู้น้องชายหล้าน่ะว่า ให้ก็ต้องให้กูผู้เดียวเด้สิไปให้เบิดซุคนบ่ได้เด้ เอาผู้อ้ายใหญ่ก็เลยว่าเอ้าอีกผู้หนึ่งล่ะคือเว้าจั่งซั้นเอาถ้ามึงบ่เฮ็ดจั่งซั้นกูก็บ่มาลำไรนำเด้ เพราะว่ามันบ่แม่นหน้าที่ของกูที่จริงนั่นมึงก็ต้องไปจ้างพยาบาลมาเฮ็ดเองของมึงแต่ว่าจ้างพยาบาลมึงสิได้โดนบ่ทำนองนี้เนาะค่ะขู่อ้ายบาดหมู่เจ้าด้วยความที่ฮักที่แพงกันผู้อ้ายนั่นก็เบิดอาลัยตายอยากแล้ว เอามึงสิเอามึงก็เอาไปทำนองนี้เนาะค่ะก็ตัดสินใจเซ็นกระดาษให้น้อง นี่คือความเป็นจริงมันเกิดขึ้นนะคะ ที่ไปเบิ่งรักษากันเท่าขนาดนั้นก็บ่ได้ว่าความฮักความแพงคือเส้นเลือดเข้าตาเงินกระเด็นเข้าตาหมู่เจ้านี่แหละเขาว่าพระเจ้าทว่าดีที่สุดนะยังเห็นว่าเงินนี่ ในโลกปัจจุบันนี่ยังมีคุณค่ากว่าอีก คิดเบิ่งเอาก็แล้วกันนะคะนี่คือเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ทุกคนที่มีครอบครัวนะคะที่แบบมีพี่น้องนะมีพี่น้องหลายคนฮักแพงกันมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะคะบาดออกแยกเฮียนแยกซ่านกันไปแล้ว ถึงค่าของเงินมาปุ๊บ ผู้ใดก็อยากได้ <coughs> คิดเบิ่งคักโลดหมู่เจ้านี่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าขนาดฝรั่งนะ ฝรั่งนี่เขาเจ้าใช้คำว่าขนมปังเฮ็ดไว้แล้วนะคะทุกคนผู้อื่นก็ต้องมากินเองนะผู้อื่นหากินเลยขนมปังแห้งเขารอกินอย่างเดียวนะคะ เขา คำนี้เขาสิหมายถึงว่าเฮ็ดอีหยังไว้หลายๆแล้วเจ้าของบ่ได้ใช้นะคะ จู่ๆนั่นล่ะตายอยู่มาเดี๋ยวเดียวคว้าพุงเพรียวๆไปกินนี่ล่ะทำนองนี้เลยหมู่เจ้า มุ้ยก็เลยว่าขนาดว่าฮักแพงถึงขนาดนั้นก็เป็นหยังอังบ่แบบว่า แบ่งแยกให้รอบคอบ แม่นผู้น้องได้หลายอยู่ก็จริงแต่ว่า10 20% บ่หรือว่าหาเคิ่งตกเคิ่งบ่หรือว่า 10% ก็ให้อ้ายไปติล่ะ ผู้กลางนั่น ซอยเบิ่งกันและกันอาทิตย์ละเทื่อผู้กลางได้มายามเนาะเพราะว่าเราอยู่ไกลอีหลีอยู่ไกล ติดเขตทางฝรั่งเศสพู้นน่ะหมู่เจ้า ส่วนเราสิไปกลับมาได้นะคะก็มุ้ยก็รู้จักอยู่เนาะ บาดนี้เรื่องราวตัวนั้นมันก็เลย คือมาบรรจบในมื้อวันที่ 50 ปีละหมู่เจ้า ครบรอบ 50 ปีนั่นล่ะ โอ้ย ตาสว่างตั๊วเนาะ พอข่อยก็เข้าไปงานแบบ คือเว้าง่ายๆ เข้างานผู้ใหญ่ ทางฝ่ายแฟนนี่ก็ครั้งแรก เว้าง่ายโลด เป็นงานที่แบบคนมาหลายนะคะ 30 ถึง 50 คนนะคะ ในงานนั้น เขาก็เลี้ยงอาหารนี่บ่ต้องถามถึง เครื่องดื่มบ่ต้องถามถึง เขาจ่ายเต็มที่ เพราะหยัง เพราะว่าเขาได้สมบัติมาแล้วหมู่เจ้า เขาได้มาแล้ว เงินน่ะสิไปอยู่ไสล่ะ ก็อยู่ในกระเป๋าเขาตั๊วล่ะนะคะ นี่คือความเป็นจริงเนาะ แล้วผู้พี่ชายกลางนั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะ เดือดตั๊ว สมบัติมาตรฐานทุกอย่าง น้องชายหล้าได้เบิด เจ้าของมาก็เบิ่งอ้ายอยู่ก็จริง แต่ว่าบ่ได้หยังสักอย่างจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ด้วยความเป็นจริงของรัฐบาลแล้ว เขาก็ต้องแบ่งให้นะคะ ต้องแบ่งให้ แม่นเจ้าเซ็นสมบัติก็ตาม ก็บ่ได้ว่าให้ผู้เดียวเบิดซุคน ให้ผู้เดียวไปเลยโดยตรงนะคะ ต้องให้เบิดซุคนส่ำๆ กัน บ่ส่ำกันก็ต้องมีส่วนหนึ่งส่วนใดให้กันนั่นเองเนาะค่ะ นี่คือที่มุ้ยรู้จักนะคะ แต่บาดนี้ ของพี่ผู้กลางนี่บ่พอใจ บ่พอใจหลายเติบ ก็เลยยุแยงให้หลานสาวนั่งอยู่โต๊ะกลางๆ นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ น้องสาวเขานี่ก็คือแบบ ว้าย ว่าได้ยิน 10 เปอร์เซ็นต์เนาะ ข่อยสิได้ ลุงก็มาทะแยงมุมว่าได้ 10 เปอร์เซ็นต์พู้นเด้ บ่ไปเถียงเอาบ่ สูก็มีส่วนร่วมเด้ เพราะว่าสูก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ก็ โอ้ย มุ้ยก็เลยว่า ขนาดเรียนจบมาสูงนะ เป็นนางพยาบาล จบมาโดยตรง เป็นหยังอังสิบ่รู้จักเรื่องนี้ มุ้ยงงขนาดเลย เทิงเห็นแบบว่าน้องสาวเขาไปเถียงกับว่าป้าเขาอยู่ในงานนั้น ข่อยหน้าเหลือเคิ่งนิ้วหมู่เจ้า เผลอๆ หาเสี้ยวสิย่างหนีก็บ่มี ข่อยละน่าอายคนนะคะ ก็เลยชวนแฟนกลับนั่นล่ะ คือจั่งเว้าให้ฟังหมู่เจ้าเอ้ย นี่ล่ะเรื่องราวนะคะ จั่งใดก็ตามเนาะ ให้ฟัง ฟังแล้วพิจารณาดีๆ นะคะ ว่าข้อดีข้อเสียมันอยู่หม่องใด เฮาพี่น้องกันนะคะ คลานตามกันออกมา นี่คือความที่เฮาต้องพึ่งกันและกันตลอดนะหมู่เจ้า โดยเฉพาะเรื่องเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาแล้วนะคะ เฮาก็ต้องถ้อยได้ถ้อยอาศัยกัน แล้วก็เรื่องสมบัติสมมานี่มุ้ยบอกคักๆ โลด มุ้ยพออยากฮากถังเลยนะคะ ได้ยินแล้วนะ มุ้ยอยากฮากถังอีหลี เพราะหยัง ถึงเรื่องเงินมาเป็นหยังอังบ่คิดว่าพี่น้องกันแท้ๆ นะ อยู่นำกันมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ อันนี้บ่มีคำว่าพี่น้องเลยนะ เรื่องเงินเข้ามาฉันก่อน ฉันก่อน ฉันเป็นคนได้ ฉันต้องดีกว่าคนอื่น โอ้ย เบิดคำสิเว้านะคะ โอเคเนาะนี่ละเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ ในการที่เฮาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน พี่น้องกันฮักแพงกันหลายๆเด้อสุคน จังไดก็ตามนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างได้เฮ็ด story ออกมาให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะนะบ่แม่นว่าอย่างอื่นได้อันที่เอามาแชร์กันนี่ก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กันฟังเนาะค่ะ ว่าเรื่องแต่ละเรื่องนะคะบ่แม่นว่าแค่ไทยหรือว่าฝรั่งนะคะ การที่เฮาเห็นสิ่งค่าของคือเป็นการเงินบ่หรือสิ่งของดีกว่าคนที่มีชีวิตกว่านี่ มันบ่ถูกต้องอะนะหมู่เจ้าข้อยสิเว้าคักๆแล้วมันบ่ถูกต้องนะ จั่งใดก็ตามเนาะค่ะพี่น้องเฮาอยากให้ฮักแพงกันอยู่ตลอดนะคะบ่อยากมีปากเสียงโป๊ะๆแป้งๆกันอยู่นะคะ ทุกคนค่ะฮักแพงกันดีกว่าซังกันแม่นบ่ค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้สาวสว่างขอตัวละหมู่เจ้าบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ